สวัสดีครับผมสวัสดียามบ่ายนะครับวันนี้จากร้าน ARSRsound นะครับจะมาแนะนำตู้ให้กับลูกค้าครับเป็นตู้ใส่ดอก 12 นิ้วครับตู้กลางแหลมครับผมส่วนแหลมนี้จะเป็น จรวด PA ตอง 8 ได้นะครับหรือจรวดทั่วไปนะครับ แล้วก็จะใส่ปากได8 นิ้วคูณ8 นิ้วได้นะครับผม ตอนนี้เอาไว้ให้ลูกค้า modify หรือ DIY นะครับไปทำตู้แขวนได้ก็เหล็กแผ่นมาแปะนะครับ เหล็ก 2 นิ้วครับแปะแล้วก็เจาะรูครับร้อยน็อตครับนี่คือลิ้นต่อครับ จะได้ซ่อนตัวต่อครับ ส่วนด้านหลังก็ใส่เหล็กฉากครับเป็นแขวน3จุดได้ครับ ตัวนี้เป็นตู้ ราคาเบาๆครับ 1,000 บาทครับเป็นไม้อัดเกรดเอนะครับ ก็มาให้ชมเป็นตัวอย่างครับ ท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อได้นะครับหรือจะมาที่ร้านที่ผลิตตู้เราเลยก็ได้ครับ อยู่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับผม นะครับใบละ 1,000 บาทผ่านนะครับอันนี้งานสีนะครับรอแห้งครับผม ส่วนตัวนี้เป็น PA 12 นิ้ว1x1นะครับหน้าตาคล้ายกันครับทรงเดียวกันขนาดเท่ากันนะครับ แต่เป็นตู้ที่จะใส่อุปกรณ์แขวนนะครับ ไปให้ลูกค้าเลยนะครับตู้นี้นะครับแขวน3จุดนะครับมีหูจับเหล็กสเปคเพจสเปคคอนด้านหลังนะครับตะแกรงเหล็กนะครับ ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยจะเป็นตู้เปล่าสำเร็จก็อยู่ที่ราคาใบละ 1,690 บาทครับผมไม่รวมส่งเช่นกันครับค่าส่งขึ้นอยู่กับ พื้นที่แต่ละที่ครับผมอันนี้ก็ เริ่มต้นที่ค่าส่งอยู่ที่150 บาทต่อใบครับผม12 นิ้วเหมือนกันครับผม นี่ครับอันนี้ตู้ใบละพันนะครับ อันนี้ตู้แขวนนะครับจะใส่เหล็กนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่อุปกรณ์นะครับ นะครับ ผมให้ดูนะครับอันนี้สี ก็ยังไม่แห้งดีครับเพิ่งทำสีบ่ายโมง ก็ด้านหลังครับตู้ใบละพันจะเป็นสเปคคอนกลมนะครับมีให้ครับใส่ไปให้พร้อมลูกค้าไปซื้อดอกใส่อย่างเดียวครับผมส่วนด้านหลังก็ ตัวนี้ตู้แขวนก็จะเป็นเพจ เหล็กนะครับสเปคคอนให้พร้อมครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้าน ARSRsound นะครับ ท่านใดสนใจนะครับสอบถามหรือโทรหรือ add ไลน์ได้ที่ 0661298353 ครับผมฝากไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ